องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโครงสร้างพื้นฐานก็โดยทั่วไปพี่น้องเกษตรกร ทำอาชีพเกษตรมีประชาชนประมาณ ห้าพัน คน กับพื้นที่ สี่พันแปดร้อย กว่าไร่ หน้าน้ำน้ำท่วมหน้าแล้งไม่มีน้ำใช้เดิมทีทับน้ำเองเนี่ยเป็นตำบลที่แห้งแล้งกันดารมากนะครับใน ระดับจังหวัดระดับหนึ่งนะครับผมเองในฐานะเข้ามาบริหารท้องถิ่นเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำเนี่ย ก็เล็งเห็นความสำคัญว่าพื้นที่เราเนี่ยเป็นเกษตรแต่เราขาดปัจจัยการผลิตปัจจัยการผลิตที่สำคัญเลยก็คือเรื่องน้ำ นะครับ เราก็มาจับ เรื่องน้ำเป็นเรื่องแรกนะครับจะทำยังไงคิดอย่างไรให้ให้พี่น้องเราในพื้นที่เนี่ยมีน้ำใช้เพื่อการเกษตร สามารถอยู่หน้าละหน้าแล้งก็สามารถทำการเกษตรได้นะครับจึงริเริ่มทำโครงการบริหารจัดการน้ำต่อสู้ภัยแล้งนะครับ เริ่มดำเนินการขุดลอกคลองหนองบึงแหล่งน้ำธรรมชาติเราเนี่ย ที่มีอยู่ในตำบล มีคลองทับน้ำมีคลองซอยมีหนองอยู่ประมาณห้าหนองนะครับ ก็เริ่มดำเนินการมาได้ทีละเล็กละน้อยตั้งแต่ประมาณปีสี่แปดมา นี่หลักเราเนี่ย เราบริหาร น้ำหลากนะครับทุกปีจะมีน้ำหลากเข้ามานะครับตั้งแต่ประมาณเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับพอน้ำเข้ามาเนี่ยน้ำก็จะเข้ามาท่วมทุ่งท่วมในพื้นที่เราทีนี้หลักบริหารน้ำหลากหรือหลักบริหารน้ำฝนเนี่ย พอเราเริ่มดำเนินการขุดลอกคลองคูคลองทั้งหลายแหล่หนองบึงในตำบลเราทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็เริ่มทำฝายนะครับเดิมทีเนี่ยใช้ฝายโดยที่ใช้ พี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรในร่วมกันนะครับร่วมกันทำ โดยใช้กระสอบทรายปิดบ้างอยู่บ้างไม่อยู่บ้างมันก็ไม่ถาวรตอนหลังเลยคิดร่วมกันนะครับว่าเราควรจะต้องทำฝายน้ำล้นนะครับเพื่อเก็บน้ำหลากทำประตูปิดเปิดน้ำ ฤดูน้ำลงก็คือหลังจากน้ำหลากเข้ามาในตำบลน้ำก็จะลงถอยกลับไปเจ้าพระยานะมีคลองบางกุ้งเชื่อมต่ออยู่ ฉะนั้นสุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเราไม่เก็บน้ำชุดนี้ไว้ น้ำก็จะลงทะเลหมดลงเจ้าพระยาลงทะเลหมดเราก็ไม่มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรอยู่ดีนะครับ ก็เลยมีแผนในการจัดทำฝาย ในการจัดทำประตูปิดเปิดน้ำ นะครับเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งให้ได้ นะครับแล้วเราก็เริ่มทำตั้งแต่ปีสี่แปดมาจนมาถึงปีนี้ปีห้าเก้าโครงการของเราหน้าแล้งเรามีน้ำใช้แล้วหลังจากนั้นมาค่อยๆเพิ่งจะสมบูรณ์ไป ประมาณปีห้าเก้าปีนี้คือคือปีนี้นะครับเราผ่านฤดูแล้งมาได้ สุดท้ายน้ำที่เก็บกักไว้เนี่ยประมาณห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับในคูคลองหนองบึงของเราทั้งหลายเนี่ย แต่มันไม่พอนะครับเพราะเกษตรกรพื้นทำเกษตรเนี่ย สี่พัน กว่าไร่ ฉะนั้นน้ำไม่พอเราก็มีโรงสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับโดยใช้โรง สูบน้ำขนาดใหญ่ที่ ท้ายตำบลเราเลยเมื่อน้ำมันยุบลงมาน้ำคูคลองหนองบึงทั้งหลายแหล่เนี่ยยุบลงมา เราก็สูบน้ำเข้ามาเพิ่มมาเพิ่มเพื่อประคองให้รอดฤดูแล้งไปให้ได้นะครับฤดูแล้งก็คือตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาจนถึงพฤษภานะครับ หลักเราที่เราบริหารจัดการน้ำได้เนี่ยแล้วก็ค่อนข้างจะสำเร็จเนี่ยเนื่องจากการมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ประชาชนเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย เราทำเพื่อพี่น้องเราเพื่อให้มีน้ำใช้นะเกษตรกรก็จะได้ปลูกพืชนะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะกลับคืนมาในตำบลเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ย โดยมีนโยบายของรัฐช่วงหลังๆนี้นะครับปีห้าแปด ห้าเก้าจนถึงปีนี้ รัฐบาลก็บอกว่าให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำซึ่งพื้นที่เราก็สนองนโยบายทางรัฐบาลว่า หลังจากทำนานะครับเราลดพื้นที่ทำนาลงแล้วก็มาเริ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับมีสวนมีบ่อปลามีไม้ยืนต้นมีพืชไร่นะครับมีการเลี้ยงสัตว์ สัตว์ปีก นะครับก็ดำเนินการมาจนถึงวันนี้
เดิมทีผมก็เป็นเกษตรกรปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียว ก็คือทำนาปังอย่างเดียว จนเมื่อมาวิกฤตประมาณปี ปลายปีห้าหกห้าเจ็ดเกิดวิกฤตภัยแล้ง และไม่สามารถทำนาปังได้ ก็เลยท่านนายกแนะนำให้ทำไร่นาสวนผสม ประกอบกับทางเกษตรอำเภอก็เข้ามาชี้แนะ ว่าควรจะทำเป็นไร่นาสวนผสม แล้วในใจของผมเองก็อยากจะทำแนวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีมานานมากแล้ว แต่พวกเราในเขตภาคกลางเนี่ย ยังไม่ค่อยนิยมเอามาใช้กัน โดยเอาพื้นที่นาปังเดิมตรงของผมตรงนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่นาสวนผสมประมาณสามสิบกว่าไร่แล้วณ ณ ปัจจุบันนี้ ก็คือเริ่มแรกผมก็ขุดบ่อส่วนตัวประมาณสองงานทำสวนกล้วยหอม ขุดร่อง เพื่อให้กักเก็บน้ำแล้วก็ให้มีประโยชน์เพื่อเลี้ยงปลาได้ด้วย ระยะประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แล้วผมมีกล้วยน้ำว้าอยู่ด้านหลังอีกประมาณสิบไร่ แล้วก็มีมะละกอฮอลแลนด์ประมาณหกไร่ ฝรั่งกิมจูประมาณสามไร่ แล้วก็มีปลูกข้าว เพื่อไว้ สีบริโภคเองถ้าหากเหลือก็จึงจะขายคือณปัจจุบันเนี่ยผมทำมาประมาณเกือบเกือบปีแล้วตอนนี้ก็ เริ่มได้เก็บเกี่ยวผลผลิตและผ่านวิกฤตแล้งมาได้รอดมาได้ก็คือการได้รับ ปันน้ำมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำทำให้สวนของผมเนี่ยผ่านแล้งมาได้แบบสบายๆ
นะครับที่นี่ไม่ไม่ไม่มีคูหนองคลองบึงไปทั่วพื้นที่เกษตรทั้งหมดนะไม่ใช่นะครับ มีบางพื้นที่บางหมู่นะครับที่น้ำเนี่ยไม่สามารถเข้าไปสู่ทุ่งในระยะทางจากคลองทับน้ำไปเนี่ยหนึ่งกิโล หนึ่งจุดห้า กิโล หนึ่งจุดสอง กิโลเนี่ยตรงนั้นเนี่ยท้ายๆนู้นก็คือจะทำทำการเกษตรไม่ได้จะทำได้เฉพาะคูคลองทั้งหลายแหล่ที่มันติดอยู่ เราก็เลยมองเห็นร่วมกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้น้ำไปสู่ท้าย <coughs> ท้ายทุ่งนู้นให้ได้นะครับ
เมื่อก่อนเนี่ย คือประชาชนเนี่ยเราไปทำเนี่ย ยาก ไม่ค่อยให้ความร่วมไม้ร่วมมือแค่แค่ไม่มีความมั่นใจไง พอระยะหลังเนี่ยพอมามีความมั่นใจขึ้นมาว่าเออเขาช่วยเหลือเราจริงเขาก็ตอนหลังเนี่ยจะให้ความร่วมไม้ร่วมมือดีก็เรียกเกษตรกรเรียกพวกชาวนาเนี่ยที่มีนาผ่านไปเนี่ยก็มาคุยมาพูดคุยว่า เราจะขอพื้นที่นาเนี่ยคนละสองวาได้ไหมคือขุดร่องคูไปแล้วอีกข้างนึงก็ทำเพื่อให้ถนนรถวิ่งออกไปได้ก็เลยเนี่ยได้ได้ลำคลองมาแล้วก็ทำนาท้ายๆนู่นอ่ะกิโลกว่านะ พันสองร้อยเมตรได้ข้างนอกอ่ะเมื่อก่อนจะทำอะไรไม่ได้เลยระยะหลังเนี่ยทำได้หมด คือจะทำข้าวทำมันอะไรได้หมดเพราะเราจะดูดคลองใหญ่เราเนี่ยซึ่งเป็นหลักอยู่อัดเข้าไป
หลังจากนั้นเนี่ยประชาชนก็ จะช่วยกันร่วมบริหารจัดการน้ำที่นี่เรามี คณะกรรมการบริหาร น้ำอยู่นะครับ
การเป็นประธานบริหารจัดการน้ำเนี่ยคือเราต้องจัดสรรปันส่วนน้ำให้เสมอภาคคือต้องตั้งกติกาเลยว่า ทางท้ายน้ำนะ คุณดูดก่อนแล้วพอคุณดูดเสร็จคุณต้องหยุด ถัดออกมาแบ่งกันเป็นโซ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 นผลที่สุด เนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันก็ทำให้เกษตรกรของเราตอนนี้ก็ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
นี่หลักทำความเข้าใจกับประชาชนเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราทำโครงการอะไรก็แล้วแต่ถ้าประชาชนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับหรือไม่มีการส่วนร่วมไม่เห็นด้วยนะไม่เอื้อเฟื้อไม่แบ่งปันเนี่ย ผมก็คิดว่าทีมงานผมก็คงทำไม่สำเร็จนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนเราในตำบลทับน้ำบ้านม้าเนี่ยที่ให้ความร่วมมือนะและก็เข้าใจตามนโยบายที่เราจะปฏิบัติเพื่อ ให้เกิดประโยชน์สุขต่อท่านนะครับ สำหรับอบต.ทับน้ำเองก็ได้ดำเนินการมาจนถึงวันนี้ แล้วก็เพื่อความยั่งยืนในอนาคตต่อไปเนี่ยหลังจากนี้ไปเรื่องน้ำผมก็คิดว่ามันน่าจะสมบูรณ์นะมันน่าจะแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งได้สิ่งหนึ่งเลยที่เรามุ่งหวังต่อไป เราจะนำพานะพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ย ไปสู่ความอยู่ดีกินดีนะครับเมื่อเราบริหารน้ำแล้วต่อไปก็จะจะต้องถึงเรื่องดินเรื่องป่าไม้นะครับ ทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยเป็นเมืองเกษตรโดยสมบูรณ์ให้ได้ครับ